รายงานผลการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านหนองปอ ภายใต้โครงการ Connect ED โรงเรียนบ้านหนองปอ มีผลการดำเนินงานตามหัวข้อต่างๆ ดังต่อไปนี้ 1. ด้านการพัฒนาระบบบริหารจัดการ เป็นการเชื่อมโยงความร่วมมือของภาครัฐ ในการเก็บและติดตามการอัปเดตข้อมูลอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทุกภาคส่วนสามารถนำไปวิเคราะห์ ประเมินผล และวางแผนพัฒนาโรงเรียนได้อย่างตรงจุดตามบริบท โรงเรียนบ้านหนองโป ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 121 หมู่ 2 บ้านหนองโป ตำบลหนองเรือ อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม มีเขตบริการ 3 หมู่บ้านประกอบด้วย บ้านหนองโป บ้านนาเหนือ และบ้านนากลาง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บริหารงานโดยนายสังคมโคตรมี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองโป มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 75 คน แบ่งเป็นนักเรียนระดับชั้นปฐมวัย 13 คน และนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 62 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 ท่าน โรงเรียนบ้านหนองโป มีแผนพัฒนาคุณภาพโรงเรียนดังนี้ ด้านการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านหนองปอ จัดหาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้ครบชั้น มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอนที่เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ได้ลงมือปฏิบัติจริง จัดห้องเรียนที่มีคุณภาพ จัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการเรียน จัดการเรียนรู้ที่หลากหลายวิธี ใช้สื่อที่หลากหลาย ใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ศึกษาแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ด้านหลักสูตร โรงเรียนบ้านหนองปอ จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ หลักสูตรประจำชั้นเรียน เพื่อให้ครูผู้สอนเข้าใจในแนวทางการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และดำเนินการจัดทำแผนการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียนที่มีความแตกต่างระหว่างบุคคล ด้านแผนพัฒนา โรงเรียนบ้านหนองปอ จัดทำแผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติการประจำปี 2564 โดยการวิเคราะห์จุดอ่อน จุดแข็ง ของสถานศึกษา จัดทำโครงการ และดำเนินการตามแผนงาน และใช้งบประมาณให้เกิดประสิทธิภาพกับผู้เรียนอย่างสูงสุด ให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายที่ระบุไว้ ด้านการมีส่วนร่วม ชุมชนเข้มแข็ง มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา โดยส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาตลอดเวลา ได้รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่ายภายในชุมชน ภาคีเครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนบ้านหนองปอ คณะกรรมการสถานศึกษา องค์การบริหารส่วนตำบลหนองเรือ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหัวเขาแตก กลุ่มเกษตรอินทรีย์ตำบลหนองเรือ สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรจังหวัดมหาสารคาม ครูภูมิปัญญาท้องถิ่น การผูกผ้าประดับบ้านนาเหนือ กลุ่มทอผ้าบ้านนากลาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 วัดบ้านหนองปอ วัดบ้านตลาดม่วง รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่าย โรงเรียนได้รับการพัฒนาด้านผู้เรียน พัฒนาด้านวิชาการ ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต ภาษาอังกฤษ ICT ด้านครูและผู้บริหาร ด้านหลักสูตรและการสอน Active Learning ด้านวัสดุอุปกรณ์ ผลงานและความสำเร็จของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองปอ ได้รับรางวัลดังนี้ 1. ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่นปีที่ 2 ปีพ.ศ. 2564 2. ได้รับรางวัลโรงเรียนสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการ ชนะเลิศระดับจังหวัดมหาสารคาม ปีพ.ศ. 2564 3. ได้รับรางวัลโครงงานคุณธรรมปณิธานความดี ทำดีเริ่มที่ตัวเรา ทำนี้เพื่อพ่อ ปีพ.ศ. 2563 4. ได้รับรางวัลโรงเรียนที่มีค่าเฉลี่ยโอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สูงกว่าระดับประเทศต่อเนื่อง 8 ปี ปีพ.ศ. 2563 รางวัล IQA Award ระดับประเทศ ปีพ.ศ. 2561 5. ได้รับรางวัลนักเรียนสอบได้คะแนนเต็ม100คะแนน ด้านคำนวณ การทดสอบระดับชาติ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 2 ปีต่อเนื่อง ผู้ที่สอบได้คือ เด็กชายณชนนท์ช่วยจำ ปีพ.ศ. 2561 และเด็กชายนฤดลพระพินิจ ปีพ.ศ. 2562 6. ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ปีพ.ศ. 2561 7. ได้รับรางวัลชนะเลิศฟุตบอลชาย ระดับกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ 12 รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี ต่อเนื่อง 2 ปี ในปีพ.ศ. 2561 และปีพ.ศ. 2562 8. ได้รับรางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร ปีพ.ศ. 2559 9. ได้รับรางวัลโรงเรียนดีประจำตำบล ปีพ.ศ. 2559 10. ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ปีพ.ศ. 2558 11. ได้รับรางวัลโรงเรียนประชารัฐ ปีพ.ศ. 2558 12. ได้รับรางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ปีพ.ศ. 2557 ถึงปีพ.ศ. 2559 และ 13. ได้รับรางวัลโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง ปีพ.ศ. 2555 ด้านการพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนบ้านหนองปอ มีวิธีการปฏิบัติดังนี้ ชิ้นงานที่ 1 โครงงานคุณธรรมปณิธานความดี ทำดีเริ่มที่ตัวเรา ทำนี้เพื่อพ่อ โรงเรียนบ้านหนองปอ ร่วมกับเครือข่ายวัดบ้านหนองปอ และวัดบ้านตลาดม่วง โดยมีพระอาจารย์มาสอนคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนทุกบ่ายวันศุกร์ ซึ่งมีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 เป็นผู้คอยแนะนำ นิเทศ กำกับติดตาม ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้คือ นักเรียนมีการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมไปในทางที่ดีขึ้น และเพื่อนๆ มีความเสียสละมากขึ้น มีจิตอาสาในการทำความดี นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม สำนึกดี ปฏิบัติดี ได้รับเกียรติบัตรจากสำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และปัจจัยแห่งความสำเร็จคือ จิตอาสา ทำเองด้วยหัวใจที่มุ่งมั่น มีการวางแผนขั้นตอนการปฏิบัติ รู้จักการทำงานร่วมกับผู้อื่น ปัญหาและอุปสรรคที่พบคือ งบประมาณไม่เพียงพอต่อการจัดกิจกรรม ข้อเสนอแนะคือ ควรมีการจัดสรรงบประมาณ และอุปกรณ์ที่จำเป็น และเพียงพอต่อการปฏิบัติงาน ชิ้นงานที่ 2 โรงเรียนสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการ ระดับจังหวัดมหาสารคาม ปีพ.ศ. 2564 กระบวนการคือ นักเรียนได้รับความรู้จากความร่วมมือ เครือข่าย โรงพยาบาลส่งเสริมตำบลบ้านหัวเขาแตก ตำบลหนองเรือ มาจัดกิจกรรม และให้ความรู้กับนักเรียน มีอสม.ประจำเขตบริการ มาให้ความรู้และคัดกรองนักเรียน และผู้เข้าออกสถานศึกษา ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีทีมสภานักเรียน พาน้องๆทำกิจกรรม และฝึกปฏิบัติ จนเป็นกิจวัตรที่ต้องทำ มีครูคอยกำกับติดตาม แนะนำในส่วนที่นักเรียนยังปฏิบัติไม่ถูกต้อง มีผู้บริหารคอยนิเทศ กำกับ ติดตาม การดำเนินการให้มีความต่อเนื่องและสม่ำเสมอ มีผู้ปกครองนักเรียนคอยกำกับติดตาม เวลานักเรียนอยู่ที่บ้าน ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้คือ นักเรียนมีสุขอนามัยที่ดี สมบูรณ์ แข็งแรง ร่าเริงแจ่มใส มีสมาธิในการเรียนรู้ เหมาะสมตามวัย จนทำให้ได้รับรางวัลชนะเลิศ เป็นโรงเรียนสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการ ระดับจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งปัจจัยแห่งความสำเร็จคือ เป็นเรื่องของสุขภาพง่ายๆ ที่นักเรียนสามารถปฏิบัติได้ มีความร่วมมือเครือข่าย ที่คอยกำกับติดตาม ส่งเสริม สนับสนุนในการปฏิบัติ ซึ่งปัญหาและอุปสรรคที่พบคือ อยู่ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ข้อเสนอแนะคือ ควรดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และกำกับติดตามอย่างสม่ำเสมอ ด้านการพัฒนาครูและผู้บริหาร โรงเรียนบ้านหนองปอ มีวิธีการปฏิบัติคือ การจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา กระบวนการคือ 1. มีการจัดอบรมพัฒนาบุคลากรผ่านระบบ ICT 2. มีการส่งเสริมการวิจัย 3. มีการพัฒนาการใช้สื่อและนวัตกรรมเพื่อการสอน 4. มีการส่งเสริมพัฒนาบุคลากร 5. ส่งเสริมให้ครูจัดทำแผนการเรียนรู้ Active Learning ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้คือ ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ใช้แบบอย่างเป็นมืออาชีพ สามารถเป็นแบบอย่าง และสร้างความพึงพอใจให้กับบุคคลทั่วไป ครูสามารถถ่ายทอดความรู้สู่นักเรียน จนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดี จากผลการทดสอบระดับชาติโอเน็ตประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ต่อเนื่องเป็นเวลา 8 ปี และมีผลการทดสอบระดับชาติ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนสอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ด้านคำนวณต่อเนื่อง 2 ปี ซึ่งปัจจัยสำคัญแห่งความสำเร็จคือ ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน มีความมุ่งมั่น ตั้งใจในการทำงาน ครูมีความเข้าใจหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรประจำชั้นเรียน ทำให้จัดทำแผนการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรม จนประสบความสำเร็จ ซึ่งปัญหาและอุปสรรคที่พบคือ เนื่องจากปัจจุบันเกิดเหตุการณ์ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้การดำเนินกิจกรรมไปอย่างล่าช้า และงบประมาณไม่เพียงพอต่อการดำเนินโครงการ ข้อเสนอแนะคือ ควรมีการจัดสรรงบประมาณ ด้านการดำเนินกิจกรรมอย่างพอเพียง แนวทางการพัฒนาโรงเรียนในอนาคตของโรงเรียนบ้านหนองปอมีดังนี้ 1. การจัดกิจกรรมส่งเสริมความสามารถด้านวิชาการ ดนตรี กีฬา ศิลปะ การศึกษาต่อ และอาชีพ 2. การพัฒนากิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม 3. การพัฒนาครูตามมาตรฐานวิชาชีพ 4. การจัดสภาพแวดล้อมและสังคมที่ดีแก่นักเรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย 5. ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ตนเอง กำหนดเนื้อหาสาระ กิจกรรม สอดคล้องกับความถนัด เป็นรายบุคคล 6. ส่งเสริมให้ผู้เรียนเรียนรู้ด้วยกระบวนการการวิจัย 7. ส่งเสริมการนำภูมิปัญญาท้องถิ่น มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนอย่างเป็นรูปธรรมต่อเนื่อง และ 8. การให้ความรู้แก่บุคลากรใหม่ ด้านประกันคุณภาพ สำหรับรายงานผลการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านหนองปอ ภายใต้โครงการ Connect ED ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ และขอขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมวีดิทัศน์นี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวีดิทัศน์นี้จะเป็นประโยชน์ในการประเมินนิเทศติดตามในครั้งต่อไป ขอขอบพระคุณครับ